สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้พี่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับทุนการศึกษาของประเทศจีนนะคะ น้องๆอาจจะเคยได้ยินว่าทุนการศึกษาจีนเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลย หรือผู้ปกครองอาจจะเคยได้ยินว่าเอ๊ะแล้วมันมีจริงไหมนะคะ แล้วมันเป็นยังไงบ้างคำตอบก็คือว่าทุนการศึกษาของประเทศจีนมีจริงๆค่ะ และที่เขามีทุนมากมายหลายประเภทนั้นเพื่ออะไรนะคะ บอกก่อนเลยว่าจีนเขาต้องการที่จะเปิดประเทศเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ และเขาต้องการเป็นผู้นำระดับสากล ดังนั้นรัฐบาลจีนจึงจัดสรรงบประมาณมหาศาลเลยค่ะ เพื่อที่จะให้นักเรียนต่างชาติเนี่ยเข้ามาเรียนที่ประเทศจีนค่ะ หลังจากที่เรียนจบแล้วเนี่ยน้องๆก็จะได้วุฒิบัตรความรู้ต่างๆ เพื่อกลับไปพัฒนาประเทศของตนเอง แล้วก็นำภาษาวัฒนธรรมจีนไปเผยแพร่ยังประเทศของตนเองด้วยค่ะทำให้จีนเป็นที่รู้จักในวงกว้างอย่างเช่นปัจจุบันนี้ค่ะ คราวนี้นะคะ ถ้าน้องไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้ ให้น้องๆกดติดตามด้านล่างค่ะ subscribe เลย แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้ค่ะ แล้วก็ในหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วทุนเนี่ยมันมีหลากหลายประเภทหนูจะรู้ได้ยังไงคะว่าทุนแต่ละประเภทเป็นยังไง ให้อะไรบ้าง และเราควรเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ ถ้าอยากรู้กันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีวันนี้พี่จะให้ความรู้เกี่ยวกับทุนประเภทต่างๆค่ะ แต่ว่าวันนี้ขอพูดใน สาม ทุนหลักๆนะคะ ซึ่งเป็นทุนที่นักเรียนไทยได้รับนะคะ ไม่เกี่ยวกับนักเรียนต่างชาติ ว่าสามประเภทเนี่ยมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ คราวนี้มาดูทุนประเภทแรกนะคะ ประเภทแรกก็คือทุนของ CSC ค่ะ หรือว่า Chinese Government Scholarship หรือภาษาจีนเรียกว่าเจิ้งฝูเจียนเสวยจีนค่ะ ทุนประเภทนี้ให้กับสาขาวิชาไหนบ้าง หลักสูตรไหนบ้าง คณะไหนบ้างนะคะ คำตอบก็คือว่าทุนของ CSC ให้กับทุกหลักสูตรเลย ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรภาษานะคะ หลักสูตรปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก แล้วก็ให้ทุกสาขาคณะด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอยากจะเรียนเอกภาษาจีนนะคะ เอกการโรงแรม เอกการท่องเที่ยว หรือไม่จะเป็นเอกวิศวะ หลักสูตรสาขาไหนก็สามารถขอได้ค่ะ คราวนี้มาดูในเรื่องของภาคในการเรียนนะคะ จะเป็นภาคภาษาจีนหรือภาคภาษาอังกฤษก็มีทุน CSC สนับสนุนเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นค่าใช้จ่ายในการเรียนของทุน CSC นะคะ เขาก็จะให้หลักๆก็คือทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าเรียน ค่าที่พัก ค่าครองชีพนะคะ แล้วก็ค่าประกันค่ะ ซึ่งค่าเรียนเขาก็จะให้ตามประเภทค่าเรียนของน้องนะคะ ถ้าเป็นปริญญาตรีโทเอกก็จะตั้งแต่หลักหมื่นขึ้นไปประมาณหมื่นกว่าหยวนจนถึงประมาณ สี่ห้าหมื่นหยวนเลยนะคะ ค่าครองชีพก็เหมือนกันค่ะ ค่าครองชีพก็คือจะแล้วแต่ว่าถ้าอย่างเช่นน้องได้ปริญญาตรีใช่ไหมคะ เป็นของ CSC เขาจะให้ค่าครองชีพตั้งแต่ เจ็ดร้อย จนถึงประมาณ สองถึงสามพัน หยวนนะคะ ปริญญาโทก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆ หรือเอกก็จะสูงขึ้นไปนะคะ คราวนี้มาดูค่าหอพักบ้างค่ะ ค่าหอพักเขาก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนให้ตามประเภทเหมือนกัน ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าน้องได้ค่าหอพักของปริญญาตรีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หยวนนะคะ แล้วน้องเอ่อพักในหอพักมหาวิทยาลัย หนึ่งพันห้าร้อย หยวน มันก็จะ cover ทั้งหมด แต่ถ้าเกิดว่ามันเกินสัดส่วนที่น้องต้องการจะย้ายหอพักไปอยู่เป็นห้องเดี่ยว แล้วมันมีค่าใช้จ่ายส่วนต่างตรงนี้น้องก็จะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนต่างตรงนั้นเองค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะให้ค่าประกันค่ะ หนึ่ง ปีก็จะประมาณ แปดร้อย หยวนค่ะ ซึ่งทุน CSC นี้นะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะได้สัดส่วนเท่าไหร่คำตอบก็คือน้องจะต้องไปเช็คยังมหาวิทยาลัยที่เขามีให้ทุน CSC ค่ะ ว่าเขาให้ค่าใช้จ่ายในแต่ละประเภทเท่าไหร่นะคะ สัดส่วนยังไงบ้างอีกทีนึงค่ะ ซึ่งเขาอาจจะมีทั้งแบบ full scholarship หรือแบบบางส่วนนะคะ ทุนประเภทถัดไปนะคะ ก็คือทุนของมณฑลแล้วก็ทุนของมหาวิทยาลัยค่ะ เดี๋ยวพี่จะมาให้ความรู้ในคลิปถัดไปนะคะ อย่าพลาดคลิปถัดไปเลยนะคะ ถ้าอยากรู้อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ